พี่ตุ๊กกี้มา
อะไรเนี่ย อะไรแล้วเนี่ย
ดามานั่งนี่ไหม ที่นั่งสองพันเอาป่ะ
ที่นั่งสองพัน
เอพี
นี่ฟรี ยืนนี่ฟรีไม่เสียตังค์สองพันเนี่ยอายุเปล่า
บอกหลายคน
พี่ฟ้าฝากน้องมองไม่เห็นนั่งนั่ง
อย่านั่งบนสายไฟนะคะเดี๋ยวไฟช็อต อย่านั่งบนสายไฟนะคะ
เดี๋ยวนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตอีกทีนึงฮะ ยังเหลือพิธีกรของเราทั้งสองท่านยังไม่มานะครับ ต้องขออนุญาตลุกไปเช็คอีกรอบฮะเดี๋ยวเพิ่ง